Face in your face.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้นะครับสำหรับสาวก TOYOTA CAMRY นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ผมบอกเลยว่าล็อตที่แล้วที่มี สาม คันนะครับขายหมดไวมากนะครับขายหมดไวมากล็อตนี้นะครับเข้ามาล่าสุด หนึ่ง คันนะครับคันทะเบียนนี้เลยนะครับห้ากสหนึ่งหนึ่งแปด นะครับคันนี้เสนอขายในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเจ็ดสี่เก้านะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนะครับเราล้างปรับสภาพนะครับแล้วก็มารีวิวให้ เอฟ ซี เลยนะครับสำหรับใครที่รออยู่นะครับ คันนี้ได้ทะเบียนสวยนะครับหนึ่งหนึ่งแปด นะครับเป็น สองจุดห้า เอช วี นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเคลมไว้ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับแต่ทำที่ตัวรถได้สูงสุดนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลนะครับคันนี้ผมไปรับมาเองนะครับผมบอกเลยว่ารถสวยนะครับคุณภาพจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่เป็นตัวท็อปสุดปี สิบเจ็ด เลยนะครับรองจากตัวพรีเมียมนิดนึง นะครับ ดูนะครับชุดสีเดิมๆกันชนแนบสนิทนะครับไฟหน้าใสๆนะนะครับมี แอล อี ดี แบบ ไอ บี มีโปรเจคเตอร์สองดวงนะครับไฟสูงไฟต่ำเป็นโปรเจคเตอร์หมดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับคันนี้มีระบบ Blind Spot นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ Parking แล้วก็ Cruise Control มาให้นะครับหน้าจอมีระบบนำทาง Navigator นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ารถประวัติศูนย์นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับประกันแบตเตอรี่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิม นะครับพร้อมประกันเครื่องเกียร์จากบริษัททอโต้อีกหนึ่งปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะครับใครหารถอยู่นะครับ TOYOTA CAMRY ผมบอกเลยว่า คุ้มๆนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับกระจกเดิมทุกบาน นะครับรถสวยๆดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คันนี้นะครับแม็กก็เป็นห้ารูร้อยนะครับดิสเบรกสี่ล้อยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยางมิชลินนะครับเป็นยางมิชลิน สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆก็ได้อ่า นี่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับล้อไม่มีเบียดนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ รถหน่วยงานนะครับที่เราเลือกรถหน่วยงานเพราะว่าเราต้องการประวัติการเข้าศูนย์นะครับประวัติการ maintenance ประวัติการดูแลรักษานะครับเพราะว่าลูกค้าหลายท่านต้องถามหาแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยๆเบาะไม่ช้ำ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวนะครับติดฟิล์มมาแล้วนะครับคันนี้นะ มีตัวระบบ Blind Spot มาให้นะครับตรงนี้นะตรงไฟเลี้ยวนี่นะเห็นไหมครับ มันจะแจ้งเตือนตอนมุมอับสายตานะครับหรือเวลามีรถอยู่ด้านข้างเรานั่นเองนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ เสา A เสา B นะเสา B เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับคันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดห้า เอช วี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถสวยมากๆนะดูสีดิโอ้โหอย่างฟิ้งเลยนะครับได้ยางมิชลินปี ยี่สิบเอ็ด นะครับใช้ได้อีกสัก สองสาม ปีนะครับแล้วก็เปลี่ยนได้เลย นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งดีมากๆนะครับสำหรับ Camry ตัวไฮบริด นะครับด้านหลังนะ diffuser ก็จะเป็นโครเมียมนะครับปลายท่อออกขวา นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดห้า ที่เป็นเบนซินท่อจะออกซ้ายนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ ไฟท้ายก็โคมแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ด้านล่างเป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านบนนะเป็นหลอดไส้แล้วก็มีเลนสีฟ้าแบบนี้นะครับ บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนั่นเองนะครับ โลโก้ Camry โลโก้ Toyota K Motor นะครับ แล้วก็โลโก้ไฮบริดนะครับ เลนสีฟ้าแล้วก็โลโก้ตัวหนังสือที่เป็นไฮบริดนั่นเองนะครับ พร้อมตรงนี้นะครับ Hybrid Synergy Drive นะครับ นะ รถสวยๆ มีกล้องหน้าหลังให้นะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์แล้วก็กล้องถอยนะครับ นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรถไฮบริดนะครับ แล้วตัวแบตไฮบริดก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ภายหลังห้องโดยสารตอนหลังกว้างนะครับ กว้างมากๆนะครับ รถเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับ แม่แรงตัวปั่นตัวล้อนะครับ เครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ นี่ล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ โครงสร้างด้านล่างเดิมๆนะครับ ซีลทางมะพร้าวเดิมหมดเลยคันนี้นะครับ รถเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ขายในราคาสุดประหยัดนะสำหรับใครที่พลาดตัวล็อตที่แล้วไปนะครับ ที่ไมล์แบบ หก เจ็ด แปดหมื่นคันนั้นนะครับ ก็เอามาดูคันนี้ได้นะครับ ราคา เจ็ดสี่เก้า นะครับ รถประวัติศูนย์เหมือนกันนะ รถมาจากที่เดียวกัน ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ไม่มีกระแทก ไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ รถเดิมๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ สวยงามเดิมอยู่ครบนะครับ ซีลเดิมนะครับ ดูนะ สวยๆนะครับนี่ แอบให้ดูข้างในด้วยนะครับ ว่าน็อตเดิมนะครับ สวยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าใครยังไม่เคยใช้รถไฮบริดนะครับ ผมบอกเลยว่าลองเลยนะครับ ประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีนะ ประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีนะครับ และได้ประกันเครื่องเกียร์จากบริษัททอโต้ไปอีกนะครับ คุ้มมากๆนะ เดี๋ยวผมเข้าฝั่งนี้แล้วกัน ถ้าเข้าฝั่งขวามันย้อนแสงนะครับ ม่านหลังมีนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้าติดฟิล์มมาแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับปี สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีบาร์สองฝั่ง มีแอร์ แล้วก็มีตัวอะไรเขาเรียกไง ตัวฟอกอากาศนะครับ นะ แล้วก็มีม่านด้านข้างนะครับ เป็นม่านนิรภัยให้ด้วยนะ ม่านด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นม่านนิรภัยนะครับ ก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ เป็นไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ารถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะมีไฟเล็กๆนะครับ เอาไว้เหมือนบอกจุด mark ตอนกลางคืน เวลาข้างในรถมันมืดจะเห็นว่าตรงนี้คือที่เปิดรถนะ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ มีบาร์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังคาสะอาดนะครับ ตัวนี้มีตัวกรองอากาศนาโนนะครับ ที่ช่วยฟอกอากาศในรถยนต์ด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับ นุ่มๆเลยนะครับ ดูนะ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ราคา เจ็ดสี่เก้า นะครับ เอฟ ซี จะหารถแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับ ผมบอกเลยรีบโทรมาเลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ดูโครงสร้างนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ นี่สวยๆนะครับ มีที่เท้าแขนด้านหลังนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าอย่างดีนะครับ อยู่ในรถนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าอย่างดี ที่เท้าแขนมีให้นะครับ นี่ สองจุดห้า เอช วี นะครับ รถสุดหรูผู้บริหารนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ป้ายแดงล้านสี่นะครับ ตอนนี้เราขาย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี ภาษีพรบจัดการให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ผมบอกเลยนะครับ จัดได้เต็มนะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับ ซอกเสาบูเอ้ยเสาบีนะครับ ซอกประตูเสาบีนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับ นี่ ปีสิบเจ็ดแท้ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ เบาะคู่หน้าอย่างใหม่ เพราะว่ารถหน่วยงานผู้บริหารเนี่ยจะมีแต่คนขับกับคนนั่งประตูนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือจะไม่ค่อยได้ใช้ นี่ดู ดูแบบเต็มๆนะครับ เพราะว่ามันจะกว้างมากๆสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับ ล็อตที่แล้วนะไวมากเลยนะสำหรับสี่คันนะล็อตที่แล้วนะไม่ใช่สามคันนะครับ ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ หมดแล้วนะครับ ผมบอกเลย ใครอยากได้ Toyota Camry หรูๆนะครับ ติดต่อไปที่ทออโต้นะครับ หรือโทรหาผม ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นี่ดูหัวน็อตนะครับ ใหม่ๆ กริบๆนะครับ Airbag เจ็ดใบ Airbag เจ็ดใบ รถประวัติศูนย์นะครับ คู่มืออยู่ครบนะครับ คู่มืออยู่ครบนี่ จะเอาอะไรนี่ มีให้หมดนะครับ นี่ประวัติศูนย์เรามีให้ด้วยนะครับนะภายในลายไม้นะครับ จอวิทยุเป็นจอ Navigator นะครับ ของ เจ บี แอล นะครับ ของ เจ บี แอล นะครับ แอร์เป็น Dual Zone นะครับ เป็น Dual Zone นะครับ แล้วก็มีระบบฟอกอากาศนะครับ นาโนตรงนี้นะครับ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี มีระบบนำทางนะครับ แอร์ Dual Zone นะครับ หรือว่าจะทำงานโซนเดียวก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดม่านหลัง ตรงนี้เป็นปุ่มระบายอากาศที่เบาะนะครับ คู่หน้านะ คู่หน้า มันจะมีvolume การปรับอยู่นะครับ แล้วก็โหมด Eco Mode แล้วก็โหมด อี วี Mode นะครับ โหมด อี วี Mode จะใช้ได้ต่อเมื่อแบตเตอรี่ไฮบริดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้เลยนะครับ เหมือนรถ อี วี ในปัจจุบันนะครับนี่อุปกรณ์เปิดปิดทุกอย่างเป็น soft close นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี Power Outlet นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ เกียร์ขั้นบันไดนะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้นะครับ เกียร์ ดี เอ็น เอส นะ มีเกียร์ B ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Wireless Charge ให้อีก มี Wireless Charge ให้อีกนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ราคา เจ็ดสี่เก้า นะ ผมบอกเลย สวยสุดจัดนะครับ กระจกบานหน้า ไอ้กระจกส่องหลังตัดแสงออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ Toyota ปีสิบเจ็ดเนี่ยกระจกตัดแสงออโต้อยู่แล้วนะครับ มีระบบ Cruise Control นะครับ มี Blind Spot มีเซ็นเซอร์ Parking ให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจ Smart Keyless ครบสองดอกนะครับ นี่เซ็นเซอร์ Parking Blind Spot Traction Control เปิดพับกระจกนะครับ ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเป็น Full Multi Function ก็คือทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรงนี้นะครับ control หน้าจอ ฝั่งนี้ control วิทยุนะครับ cruise control มีให้นะครับ ล็อกความเร็ว ที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นี่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับผมบอกเลยว่าจะหารถสวยๆ คุ้มๆ ราคาขนาดนี้ได้จากที่ไหนนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมเปิดดูห้องเครื่องผมบอกเลยว่า วิ้งมาก นี่ เครื่อง สองพันห้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า นะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ อัตราเร่งดีมากๆสำหรับ TOYOTA Camry นะครับแผ่นกันความร้อนเดิม สติกเกอร์มอกเดิมอยู่ครบ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยคันนี้ นะครับ ดูนะครับ สวยปิ๊งเลย นะครับ ใครจะหารถสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าจะไม่มีแบตเตอรี่รถยนต์ย้ายไปอยู่ด้านหลังมีแค่กรองอากาศ ครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวมอเตอร์ นะครับ ตรงนี้เป็นสกู๊ปกรองอากาศ นะครับ ฝาครอบนะครับ catalytic เดิมตัวบนอยู่ครบนะครับ paint มง paint mark เดิมครบหมดนะครับ โครงสร้างรถนะครับ เดิมๆเลยนะ ส่องให้ดูทุกจุด นะครับ ตรงไหนที่มีตัวตอกตัวเลขไว้นะ ผมบอกเลยว่าอยู่ทุกจุด รถเดิมมากนะครับ หัวโช้คไม่มีสนิม นะครับ ฝากระโปรงเดิม นะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ บนล่างเดิมหมดนะครับนี่ บนล่างเดิมหมด นะครับ ใครอยากได้ TOYOTA Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โครงสร้างเดิมๆ รถสวยๆ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เนสออโต้นะครับ จัดให้รถสวยประกันศูนย์ warranty มีให้หมด นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับสำหรับ TOYOTA Camry คันนี้นะครับ ทะเบียน หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดห้า เอช วี เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ พร้อมประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีเต็มๆครับ